โอเคผมฟังแล้วเฮ้ย Amazing อ่ะเสียงฝนมันหายไปเลยอ่ะเหลือแต่เสียงเราเฮ้ยก็ไม่น่าเชื่อนะครับไมค์ราคาหลายพันบาทที่ผมซื้อมาเนี่ยกับไมค์ตัวเนี้ยราคา สามสี่ร้อย เนี่ยแล้วได้เสียงขนาดเนี้ยตัดเสียงรบกวนได้ขนาดนี้นะครับผมว่ามันก็เจ๋งพอตัวอยู่นะ
คือผมได้ดูรีวิวไมค์ตัวนี้มาหลายคนแล้วนะครับ เห็นว่าเป็นไมค์ wireless แล้วก็ราคาไม่กี่ร้อยบาทนะ ไม่เกิน สี่ร้อย บาทนะครับ ได้ไมค์ wireless สองตัว แล้วก็ตัดเสียงรบกวนได้แบบว่าไม่น่าเชื่อนะครับ ไอ้ไมค์ตัวนี้นี่เพิ่งจะได้มาเลย ไมค์ตัวนี้ราคาไม่ถึง สี่ร้อย นะครับ แล้วก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้แบบ มันไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวแกะดูพร้อมๆกันเลยนะ อ่ะ อันนี้ อันนี้กล่องมันนะฮะ อ่ะ ก็ ก็ดูดีอยู่นะ เป็นไมค์ ยี่ห้อ TNW นะครับ ยี่ห้อนี้ก็ได้ยินใน TikTok เยอะเหมือนกัน อันนี้ก็เลยอยากจะมารีวิวให้ดูเลยนะครับ ว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า โอเค นี่เดี๋ยวแกะมาดูนะฮะ นี่ อ่า เฮ้ย กล่องก็ดูดีอยู่นะ TNW นะครับ โอเค มีซองมาให้นะครับ นี่ ซองก็ ก็โอเคนะ มีแบบ มี รูดปิดนะฮะ แล้วก็ในกล่องนี้ก็จะมี อ่ะ ก็จะมีไมค์มาให้ ที่เป็นตัวส่งนะครับ ก็คือไมค์รับเสียงเราเนี่ย ให้มาสองตัว อ่ะ แล้วก็ตัวรับตัวหนึ่งนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูทีละอย่าง แล้วนี่อะไร อันนี้ก็น่าจะเป็นสายชาร์จนี่ อ่า มี มีสายชาร์จมา แล้วก็ มีตัวกันลมนะครับ คือที่ผมติดใจอยู่อะ ไอ้เรื่องของการ ตัดเสียงรบกวนเนี่ย <laughs> คือมันจะได้ขนาดไหนนะครับ อ่ะ ดูตัวไมค์นะครับ ก็ดูดีอยู่นะนี่ อ่า แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ก็จะเป็นแบบแม่เหล็กด้วยนะครับ แล้วก็ อ๋อ ตัว นี่ ตัวไมค์ รับเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่ะ แล้วก็ตัว อุ้ย แล้วก็ตัวรับนี่ ตัวรับเขาก็จะมี Type C แล้วก็เป็น Lightning ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแม่เหล็ก อ่ะ ก็มีแม่เหล็กมาให้ด้วยนะครับ ก็ เอาไว้ เวลาแบบไม่อยากให้เห็นไมค์ใช่ไหม แล้วก็เอาใส่เข้าไปในเสื้อนะฮะ นี่ใส่เข้าไปในเสื้อแบบเนี้ย แล้วก็ แล้วก็เอาแม่เหล็กติดไว้ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า มันก็จะกลายเป็นกระดุมนะ <laughs> ก็เอาไว้ซ่อนนะครับ ก็ดีนะ มีตัวหนีบด้วยนะครับ นี่ ก็ถ้าเผื่อว่า ไม่อยากเอาซ่อนแบบเมื่อกี้ ก็เอาหนีบก็ได้นะ นี่เป็นแม่เหล็ก แล้วก็หนีบที่เสื้อ หนีบก่อน เอาหนีบที่เสื้อก่อน แล้วก็เอาตัวนี้ติดเข้าไป อ่า อ่ะก็ประมาณนี้ อันนี้คือตัวกันลมนะ อ่ะติดไงอ่ะ เหมือนมันเป็นแม่เหล็กนะฮะตรงเนี้ย เนี่ยเหมือนมันมีเป็นแม่เหล็กอยู่ เวลาเสียบทำไงอ่ะ อ๋อ อ๋อโอเค มันเป็นแม่เหล็กนะอันนี้ เวลาเสียบเข้าไปมันก็ปุ๊บเข้าไปแบบนี้ กันลม แล้วก็เวลาชาร์จนะฮะ ก็ชาร์จตรงนี้เนาะ เป็นหัว Type C นะครับ แล้วเขาก็มีที่ชาร์จมาให้พร้อมเลย อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะถอดไมค์ตัวนี้นะ แล้วเดี๋ยวจะใช้ไมค์ตัวนี้แทนนะครับ แล้วดูว่ามันจะเป็นยังไง
อ่ะ โอเค อันนี้เป็นเสียงจาก ผมไม่ได้ยินนะ แต่ว่าอันนี้เป็นเสียงแบบไม่มีไมค์นะครับ คือพูดกับพูดกับกล้องเลย นะ แล้วเดี๋ยว จะมาลองใช้กัน ไม่รู้ว่าเขา เขาชาร์จมาให้หรือเปล่านะ เวลาใช้งานก็ เสียบตัวนี้เข้าไปปุ๊บ
โอเค ตอนนี้ผมชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเสียงที่ได้ยินอยู่เนี่ยเป็นเสียงจากไมค์ไมค์ของผมเองนะ ซึ่งเป็นไมค์ราคาหลายพันบาทนะครับ ตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงเป็นไงบ้าง ได้ยินเสียงฝนตกไหม เนี่ย ตกไม่ค่อยหนักนะครับ แต่ว่าก็ได้ยินเสียงอยู่นะ ได้ยินเสียงอ่าได้ยินเสียงฝนอยู่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองถอดไมค์ตัวนี้ดูนะครับ แล้วก็ลองเสียบของ TNW ดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง
โอเค ตอนนี้เป็นเสียงจากกล้องนะ อ่ะ เสียงจากมือถือไม่ได้เสียบไมค์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปนะ นี่
อ่าตอนเสียบเข้าไปปุ๊บเราเราต้องกดเปิดด้วยนะ ปุ่มเปิดมันอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ กดค้างไว้ให้มันเป็นไฟขึ้นเขียวๆแบบนี้นะครับ เห็นไหม อ่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเสียง ผมไม่ได้ยินนะเออได้ยินเสียงฝนอยู่ไหม ฮัลโหล test ฮัลโหล test หนึ่งสองสามสวัสดีครับ สบายดีไหมครับ เป็นอย่างไรบ้าง อ่าได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ ฮัลโหล test ฮัลโหล test อ่าเดี๋ยวผมจะจะลองฟังดูนะ เออแล้วข้อดีของไมค์ตัวนี้นะครับ ก็คือปกติเนี่ยถ้าเป็นไมค์ทั่วไปเนี่ยแล้วเราเสียบไมค์อยู่ใช่ไหมครับ แล้วเราอยากจะกด stop เพื่อจะลองฟังดูว่าเออมันเป็นยังไงบ้างเนี่ย เราจะต้องถอดก่อนนะ เออถอดไอตัวรับเนี่ยออกจากมือถือเราก่อนถึงจะฟังได้ แต่ว่าไอตัว TNW เนี่ยก็คือไม่ต้องถอดออกฟังได้เลยนะครับ เอออันนี้ความเจ๋งมันก็อยู่ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลองฟังดูก่อนนะ โอเค ผมฟังแล้วเฮ้ย Amazing อ่ะ เสียงฝนมันหายไปเลยอ่ะ เหลือแต่เสียงเรา เฮ้ย ก็ไม่น่าเชื่อนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ไมค์ราคาหลายพันบาทที่ผมซื้อมาเนี่ย กับไมค์ตัวเนี้ยราคา อ่าประมาณ สามสี่ร้อยเนี่ย แล้วได้เสียงขนาดเนี้ยตัดเสียงรบกวนได้ขนาดนี้นะครับ ผมว่ามันก็เจ๋งพอตัวอยู่นะ ก็เนี่ยครับปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถ้าสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยนะ